สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมก็ไปกินข้าวที่เซเว่นก็เห็นเจ้านี่เป็นของใหม่ผมก็เอามาโยนให้ทุกคนได้ลองกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คือข้าวแกงเขียวหวานไก่เซเว่นนะครับนี่ ก็ข้าวแกงเขียวหวานไก่เซเว่นนะครับเป็นข้าวแกงเป็นข้าวตัวใหม่ที่เป็นข้าวฟีดของเซเว่นเลเว่นนะครับก็ แล้วกันก็เป็นข้าวแกงทั่วไปของเซเว่นนะครับข้างบนมีเชิญชวนให้กินและเขียนว่าอร่อยหอมเครื่องแกงเนื้อไก่เต็มเต็มคำ นี่ก็ทั่วไปครับก็เปิดฝา เข้าไมโครเวฟ ถ้าเป็นไอ ไมโครเวฟตามบ้านก็จะใส่เปิดไฟสุดแล้วก็หมุนไปสัก 5-6 นาทีแล้วก็ออกเปิดฝากินได้นะครับแต่ถ้าเป็นที่เซเว่นเขาให้กดเบอร์8นะครับก็อ่านนิดนึงเผื่อ อยากจะให้อธิบายรายละเอียด detail นิดนึงจะได้แบบเข้าใจนะครับเข้าใจหรือเปล่า <laughs> ก็มีน้ำหนัก290กรัมนะครับก็เราจะมาลองชิมกันดูดีกว่าครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ เนี่ยคือหน้าตาข้าวข้างในของมันนะครับ นี่ ลองชิมกันดีกว่า ชิมตั้งแต่ไก่เลย นี่ไก่นะครับ วางก่อนแล้วก็ ข้าวอาหารไทยนะครับไก่มันก็ต้องกินไม่ใช่ขออภัย <laughs> อาหารก็ต้องกินกับข้าวนะครับจะอร่อยนะฮะเกือบน้ำลายหกด้วย นี่ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณที่จับกล้องให้นะฮะ นี่นะฮะ กินกันเลยดีกว่า ก็กล่าวถึงสัมผัสแรกนะครับอย่างที่คนมี request มาว่าผมไม่ อธิบายถึงสัมผัสแรกของมันเท่าไหร่มันก็สัมผัสแรกของมันก็ได้รสชาติของไก่ ที่ รสชาติคล้ายๆกับไก่ที่ทำสดเลยนะครับมันก็รสชาติก็ดีเหมือนกันแล้วก็ข้าวเป็นข้าวที่เป็นข้าวเซเว่นเนี่ยครับก็เป็นข้าวที่ อร่อยอยู่แล้วนั่นเองครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะถ้าใครสนใจติชมก็สามารถติชมได้ที่ Facebook แฟนเพจ teeclubb และ YouTube ช่อง teeclubb ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ย โยโยโย